สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาดูเคล็ดลับที่ทำให้พริกออกดอกดกและขั้วเหนียวค่ะ สูตรนี้เราใช้เพียงแค่3สิ่ง เปลือกไข่ ถ่านเผาและเกลือป่นค่ะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ เรานำเปลือกไข่ค่ะนำมาใส่ในถุงพลาสติกค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เมื่อใส่ในถุงพลาสติกเรียบร้อยค่ะ เราจะใช้ไม้หรือสากค่ะนำมาบุบให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หลังจากนั้นเราจะเทลงในภาชนะค่ะ เราจะมาบุบอีกสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ค่ะ เรามาบุบให้เป็นชิ้นเล็กๆ เวลาเรานำไปโรยใต้ต้นไม้ค่ะ เขาจะได้ดูดซึมได้ดีค่ะ เราบุบให้เป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เรานำถ่านเผาค่ะ หรือถ่านหุงข้าวค่ะ สักเล็กน้อยค่ะ เราก็กะพอประมาณค่ะ เราก็มาตำให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ถ่านเผาเราจะต้องมาตำบุบให้ละเอียดเช่นเดียวกับเปลือกไข่ค่ะ เวลาที่เราใส่ลงไปใต้ต้นไม้ ใต้ต้นพืชผักสวนครัวเขาจะได้ดูดซึมสารอาหารที่เราใส่ลงไปค่ะ อีกหนึ่งสิ่งค่ะ เกลือป่นค่ะ เราใช้1ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เกลือป่นจะทำให้สารอาหารต่างๆดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สูตรนี้เราใช้เพียงแค่3สิ่งเท่านั้นค่ะ เปลือกไข่ ถ่านเผา และเกลือป่นค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นเลิศค่ะ เวลาที่เรานำไปใส่ต้นไม้ต่างๆค่ะ เขาจะได้ดูดซึมดีค่ะ ทำให้รากแข็งแรง ต้นแข็งแรง เร่งดอก ทำให้ดอกไม่ร่วง ขั้วเหนียว ถ้านำไปใส่พริก พริกจะออกดอกดกมากค่ะ เราก็นำภาชนะมาใส่ให้เขาค่ะ ถ้าเหลือเราก็จะได้เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปค่ะ เพื่อนๆปลูกพริกใช้สูตรนี้รับรองว่าดอกไม่ร่วงขั้วเหนียว ทำให้พริกติดดอกออกผลดีค่ะ ส่วนอัตราการใช้ค่ะ ต้นหนึ่งเราใช้ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เราก็โรยได้เลยค่ะ เราจะโรยตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเราโรยสัก1ครั้งก็พอค่ะ ถ้าเราให้สารอาหารต่อเนื่องค่ะ พริกของเราจะออกดอกดกค่ะ เช่นเดียวกับใบโหระพา ถ้าเรามาโรยให้เขาเป็นประจำ ใบของเขาจะเขียว ใบใหญ่ใบสวยแล้วเจอกันใหม่ค่ะ